ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2563 นะคะ จะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน แล้วคนที่มีคู่ การอ่านไพ่เป็นแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปยึดติดว่าเป็นดวงของเรา การดูดวงมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้บางเหตุการณ์จะเกิดกับเราบางเหตุการณ์จะไม่เกิดกับเราก็ได้เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าเอาไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะเพราะว่าเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวเนาะตรงนี้นะคะ ต้องขออภัยนะบางครั้งอาจจะมีเสียงดังรบกวนเช่นเสียงรถวิ่งผ่านเพราะว่าคนทำคลิปอยู่ติดถนนหรือบางทีอาจจะมีเสียงในเรื่องของการพูดคุยกับคนข้างๆอย่างเงี้ยคนรอบข้างเนาะคนรอบด้านรอบหมู่บ้านอะไรเงี้ยเวลาเดินซื้อของซื้ออะไรก็จะมีเสียงดังนะคะยังไงต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนฟังแล้วดูแล้วรู้สึกไม่สบายใจสามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายนเป็นยังไงมั่งการงานของคุณเด่นมากนะคะถ้าคุณรองานคุณจะได้งานนะสำหรับคนที่รอการสมัครงานเนาะรอในเรื่องของงานต่างๆที่แบบเราสมัครได้รอเรียกตัวมีโอกาสได้นะอาจจะมาทีเดียว2งานก็ได้เนาะ แล้วก็คนที่ทำงานบริษัททำงานองค์กรต่างๆห้างร้านต่างๆที่รับเงินเดือนเนาะไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนรายวันนะคะ งานของคุณถือว่าโดดเด่นมากบางคนอาจจะได้รับการมอบหมายจากหัวหน้างานจากหัวหน้าฝ่ายจากบริษัทให้เดินทางนะคะไปอบรมไปสัมมนาบางทีอาจจะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้อาจจะไปอบรมหรือไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องสาขาวิชาก็ได้นะคะเป็นการปรับลุคปรับ ในเรื่องของบุคลิกภาพหรือบางทีก็อาจจะมอบหมายงานให้แบบในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้ทำงานชิ้นนี้แทนเขาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็การงานถือว่าโอเคที่ผ่านมาคุณเหนื่อยนะเหนื่อยกับในเรื่องของสภาพแวดล้อมเหนื่อยในเรื่องของคนรอบข้างบางครั้งอาจจะทำให้เราแบบรู้สึกนอยทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะเหนื่อยแบบ ที่บอกไม่ถูกเหนื่อยกายและต้องมาเหนื่อยใจคุณอดทนสุดๆนะคุณสู้สุดๆนะคนที่เกิดมาอาทิตย์นะคุณคิดว่างานคือเงินเงินคืองานคุณก็เลยอยู่รอดตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะแล้วก็เดือนนี้ อย่าไปมีปากเสียงอย่าไปมีเรื่องกับใครนะคะอาจจะถูกในเรื่องของการดิสเครดิตได้นะคะตรงนี้เนาะสำหรับคนที่ทำงานในองค์กรนะนิ่งๆไว้ก่อนเนาะตรงนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับคนที่ทำงานแบบเกี่ยวกับงานราชการล่ะเป็นยังไงบ้างงานราชการนะเดือนนี้บอกเลยว่ามีการเดินทางบ่อยนะคะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนบางคนอาจจะไปช่วยหน่วยงานอื่นหรือบางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งโยกย้ายสถานที่นะคะจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะบางคนก็อยู่ในวัยค่อนข้างที่จะแบบรอเกษียณอายุทีนี้เขาก็จะให้ย้ายไปอยู่ใน ใกล้บ้านเกิดหรือบางคนก็อาจจะได้รับมอบหมายงานที่น้อยลงนะคะก็เป็นไปได้ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการรับเชิญในเรื่องของงานต่างๆเช่นไปเป็นวิทยากรไปสอนงานไปเทรนงานของน้องๆเดือนนี้นะคะระวังเรื่องของการทะเลาะในเรื่องของการ พูดจาลับหลังอาจจะเป็นในเรื่องของลูกน้องบริวาร คนใกล้ชิดนะอาจจะเอาเรื่องของคุณไปพูดระวังในเรื่องของการพูดจาและบางครั้งเราพูดเล่นน่ะคนเอาไปความหมายหนึ่งนะคะมันอาจจะทำให้เราเสียหน้าก็ได้นะเดือนนี้นะทำให้คนคิดมองเราว่าเอ๊ะ ปกติเป็นคนแบบนี้ทำไมแบบ พอคุยแล้วรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่งนะคนก็จะมองเราสองด้านเพราะฉะนั้นเวลาพูดจาอะไรก็ตามถ้าคุณไม่ไว้ใจใครหรือเพิ่งรู้จักอย่าเพิ่งไปพูดอะไรให้เขาฟังนะคะอย่าเป็นเซ็นค้ำประกันให้ใครเป็นอันขาดเดือนนี้คุณจะเป็นแพะรับบาปเลยแหละนะคะตอนนี้นะเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนาะทีนี้สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะโลกออนไลน์ต่างๆหรือค้าขายอะไรก็ตามนะถือว่างานปังมากเลยนะเดือนนี้ธุรกิจกลับมาฟื้นตัวนะอะไรก็ขายได้หยิบจับอะไรก็โอเคมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แวะเวียนมานะของสวยๆงามขายได้ดีนะเสื้อผ้าสตรีอาหารผิวอาหารเสริมขายได้คนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่เป็นเจ้าของกิจการห้างร้านของตัวเองมีร้านค้าของตัวเองสิ่งที่จะขายได้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มชากาแฟแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยว แล้วก็ธุรกิจในหน้าที่ดินนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าไงมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็งานก่อสร้างรับเหมานะคะหรือคนที่เป็น interior ในการออกแบบตกแต่งนะคะหรือการค้าขายพวกเพชรพลอยสวยๆงามได้หมดเลยนะคะตรงนี้นะถือว่าโอเคสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นค้ำการทำในเรื่องเอกสารการค้าระวังจะหมดอายุพวกภาษีพวกอะไรเนี่ยต้องดูดีๆนะคะการค้าอาจจะผิดพลาดได้เนาะตรงนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการเงินการเงินสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนนี้คุณมีโชคนะอาจจะมีลาภลอยบางคนอาจได้โชคลาภจากผู้หญิงหรือบางคนจะได้โชคลาภจากคนที่แบบตั้งครรภ์ก็ได้นะคะเช่นคนตั้งครรภ์อาจจะมาหยิบยื่นโชคลาภให้คุณก็ได้หรือตัวของคุณเองอ่ะจะมีการตั้งครรภ์และแบบบุตรให้โชคก็ได้นะคะเป็นการเสี่ยงโชคได้นะเดือนนี้แต่ไม่ใช่บอกว่าต้องทุ่มเต็มที่นะมันก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมแต่ละคนเนาะเราก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้แบบใบสองใบลอตเตอรี่นะคะเลขที่จะเสี่ยงได้จะเป็นเลขรถคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์รถยนต์แล้วก็ อายุของแม่น่าจะเสี่ยงได้ถ้าใครคิดว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าเลขเสี่ยงเซียมซีที่เราไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็พอได้นะตอนนี้การเงินถือว่ายังพอหายใจหายคอโล่งขึ้นนะคะต่อมามาดูในเรื่องของความรักความรักสำหรับคนโสดคนโสดคุณเบื่อคุณรู้สึกแบบ ไม่อยากจะคุยกับใครเลยคุณน้อยอกน้อยใจคุณคิดถึงคนรักเก่าเพราะที่ผ่านมาคุณบล็อกกันไปแล้วคุณทะเลาะกันคุณบล็อกกันบางคนเพิ่งเลิกลากันไปนะคิดถึงเขานะแล้วก็ไม่กล้าเปิดใจรับคนใหม่เนาะคุณอาจจะดีลกับคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะไพ่ The World มันขึ้นคนคนนี้อาจจะมีความเป็นเด็กในตัวเขาหรือเป็นคนที่แบบคุณดูแล้วตรงสเปคไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสามารถดูได้นะเพศที่3ดูได้น้องกำหนดเพศเอาเองนะว่าน้องเป็นเพศไหนเนาะตรงนี้นะคะเนี่ยดีลกับคนต่างชาติต่างศาสนาบล็อกกันไปเรียบร้อยแล้วคิดถึงเขาแล้วมีโอกาสที่กลับคืนมาหากันนะมีโอกาสได้กลับมาง้อนะคะ ถ้าคนใหม่ๆเข้ามาคุณไม่สนใจคุณรอคนเดิมนะคะสำหรับคนโสดเนาะ คนที่มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นไงมั่งคนที่มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนก็เช่นเดียวกันนะต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนเหมือนกันแต่ว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการทะเลาะกันการใช้คำพูดที่รุนแรงบางคนก็อาจจะบล็อกกันไปแล้วก็ได้แต่จะมีการเปิดบล็อกกันนะเนี่ยอาจจะพูดจารุนแรงบางคนอาจจะใช้คำพูดที่แบบว่าฟังแล้วรู้สึกหดหู่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดถึงเขานะคะเขาอาจจะบล็อกเราหรือเราบล็อกเขาก็ได้จะมีการคลายล็อกกันนะนะคะตรงนี้เนาะต้องใจเย็นๆถ้าเกิดว่าเราคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราอย่างที่บอกว่าจบแล้วแต่มาเริ่มต้นใหม่นะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเขาก็รักเราแหละ นะคะแต่ยังให้สถานะไม่ได้นะคะตรงนี้เนาะระวังนะคนที่มีกำลังคบกำลังคุยเนี่ยระวังเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเขาเคยแต่งงานมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้หย่าขาดตอนนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้นะตอนนี้ สำหรับคนที่แบบมีครอบครัวเป็นไงบ้างคนที่มีครอบครัวเนาะคนที่มีครอบครัวรู้สึกว่าคุณจะทะเลาะกันบ่อยนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวานเนาะอาจจะทะเลาะกันบ่อยมีการระแวงหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันเลยทำให้ความรักของคุณไม่หวานทำให้ความรักของคุณแบบ มันเหมือนกับว่า พูดจาอะไรไปก็ผิดใจกันหมดนะคะไม่เข้าใจกันเนาะบางคนก็เอาในเรื่องของเก่าๆมาพูดเอาในเรื่องตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาพูดว่าเธออย่างนั้นฉันอย่างนี้นะคะแล้วก็มักจะพูดในเรื่องของ ศักดิ์ศรีนะคะมักพูดในเรื่องของหน้าที่การงานมาข่มขู่กันมันทำให้คุณแบบทะเลาะกันเปล่าๆแต่ถามว่าเลิกลากันไหมไม่ได้เลิกลาหรอกค่ะก็กลับมาง้อกันเหมือนเดิมเนาะนะทะเลาะกัน100 ครั้งก็กลับมาง้อกันเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่าคนที่รอคอยการมีบุตรเดือนนี้คุณอาจจะมีบุตรก็ได้นะอาจจะมีบุตรแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปทำบุญให้ทำบุญ เกี่ยวกับการบริจาคให้กับเด็กที่ถูกทำแท้งเนาะแล้วก็การขอพรกับองค์พระแม่กวนอิมได้หมดเลยนะตรงนี้นะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ระวังเรื่องการปวดคอบ่าไหล่บางคนแขนขาปวดนะเดือนนี้นะคะหรือมีในเรื่องการพลัดตกหกล้มได้ระวังนะคะแล้วก็เรื่องของสายตามีได้นะคนวันอาทิตย์และอีกอย่างหนึ่งระวังญาติเราหรือตัวเราเองล้มหมอนนอนเสื่อได้เข้าโรงพยาบาลนะแต่ไม่ได้บอกว่าหนักหนาสาหัสนะแต่อาจจะมีในเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อแหละต้องดูดีๆแล้วก็เรื่องของระบบสายตาด้วยนะคะถ้าผิดปกติเราตรวจเช็คได้ตรงนี้นะ อย่างอื่นไม่ปรากฏนะสำหรับการทำบุญเสริมดวงการทำบุญเสริมดวงแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญกับ เด็กที่ถูกทำแท้งทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคมูลนิธิดวงตาเช่นบริจาคเงินบริจาคทรัพย์สินได้นะเป็นพวกแบบของใช้อะไรได้หมดที่เขาแบบมีบริจาคอะนะคะจะเสริมในเรื่องของสุขภาพแล้วก็การงานของคุณให้โดดเด่นไปได้นะเดือนนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากอย่างที่บอกเราถนัดแบบไหนทำได้เลยไม่จำเป็นต้องทำตามไพ่นะคะคุณอาจจะทำสังฆทานก็ได้ปล่อยปลาก็ได้ได้หมดนะคะตรงนี้ไม่จำเป็นว่าต้องทำตามที่ไพ่บอกนะคะก็ตรงนี้มันก็เป็นแค่แนวทางอย่างที่บอกว่าเราสะดวกเราถนัดแบบไหนเราทำได้เลยนะตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่ เกิดวันอาทิตย์เนาะมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนอย่างที่บอกเลยนะคะอย่าไปใส่ใจอย่าไปใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็ตัดสินใจจะทำอะไรก็ต้องมีสติเดือนนี้นะคะเพราะว่าการงานของคุณมันเด่นนะแถมมีโชคมีลาภด้วย อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่แบบว่า มันทำให้คุณแบบเครียดเปล่าๆนะคะเพราะที่ผ่านมาคุณเครียดกับรอบข้างมากกว่าในเรื่องของตัวเองเนาะตรงนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเลยอย่างที่บอกว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะตรงนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ